ครับสวัสดีพี่น้องปองป่ายทุกผู้ทุกคนนะครับมาพบกับโควิดสะอาดคือเก่าด้วยครับกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในช่วง เช้าเมื่อวันพุธที่ห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับช่วงนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างวันเฮาครับมีฝนตกจางลวงหลายนะครับในหลายพื้นที่อันเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาอยู่นะครับ สำหรับเมื่อวานบ้านเฮาครับมีฝนตกอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับวัดได้ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด มิลลิเมตรนะครับจังหวัดอำนาจเจริญ สิบเจ็ดจุดสอง มิลลิเมตรมุกดาหารนะ สิบสามจุดศูนย์ มิลลิเมตร แล้วก็จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สิบสองจุดศูนย์ มิลลิเมตรนะครับสำหรับวันนี้ตัวการได้เห็นเกิดลักษณะอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาอันเนื่องมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับกำลังปานกลางนะครับพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทยนะครับประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำครับบริเวณทาง ตอนล่างของประเทศจีนนะครับแล้วก็อ่าวตังเกียนะครับซึ่งในวันนี้บ้านเฮาก็ยังมีฝนตกได้อยู่นะครับแต่ฝนตกก็จะลดลงจากสองสามมื้อที่ผ่านมานะครับ จากภาพดาวเทียมตอนนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาครับมีเมฆเกิดเต็มท้องฟ้านะครับฝนตกส่วนหลายก็จะอยู่ทางตะวันตกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง สำหรับวันนี้โอกาสเกิดฝนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็จะมีได้ทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับฝนตกส่วนหลายก็จะจะอยู่บริเวณพื้นที่สีเขียวตรงนี้นะครับบริเวณจังหวัดศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ ร้อยเอ็ดแล้วก็จังหวัดยโสธรนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหลายที่สุดในมื้อนี้นะครับ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักในบางหม่องบางบ่อนนะครับฝนตกส่วนหลายก็จะอยู่แถวจังหวัดศรีสะเกษนะครับสุรินทร์บุรีรัมย์ยโสธรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหลายที่สุดในมื้อนี้นะครับช่วงนี้เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ในมื้อนี้ครับบ้านเฮาก็จะมีฝนตกลดลงจากสองสามมื้อที่ผ่านมาครับแต่ก็ยังมีฝนตกได้อยู่นะครับจากใดพ่อแม่พี่น้องก็เตรียมตัวไว้นะครับก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไว้แน่นะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้ติดตามพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดได้ทุกมื้อนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าอยู่ดีมีแห้งสวัสดีทุกคนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน